สามสัญญาณนะคะที่จะบอกว่าเรานะคะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะใน อี พี สอง นี้นะคะ ข้อสองก็คือการที่เราจะมีคุณค่าในตัวของเราเองนะคะ เราจะเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาและเรียนรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ จงทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะคะ รับรู้สิ่งใหม่ๆ รับรู้วิวัฒนาการของโลก รับรู้ว่าทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีอะไรต่างๆมากมายที่มันก้าวไปถึงไหนแล้วนะคะ เราจะเป็นคนที่ขยันเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะตามทันโลกนั่นเองนะคะ เห็นว่ายุคยุคนี้นะคะ ยุคสมัยนี้ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เก่งกับการสร้างเงินสร้างงานบนโลกออนไลน์นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จบางคนเก่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะคะ ฉะนั้นนะคะ การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองจึงสำคัญมากสำหรับผู้หญิงยุคนี้นะคะ เพราะว่ายิ่งเราเรียนรู้เราพัฒนานะคะ เราก็จะเก่งขึ้น เราจะมีความรู้มากขึ้น เราก็จะเห็นคนที่เขาสำเร็จนะคะ เขามีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เรานะคะจะนำมาเป็นตัวของตัวเราได้และประสบความสำเร็จในคนที่เราตามรอยเขาได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้นนะคะ อย่าหยุดพัฒนาเรียนรู้นะคะ ถ้าอยากเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นที่เห็นคุณค่าของตัวเรานะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ ติดตามต่อใน อี พี สาม นะคะทุกคน